คอนเทนเนอร์โชว์เคสรีวิวตู้คอนเทนเนอร์ขนาด ยี่สิบ ฟุต ดัดแปลงเป็นบ้านสำนักงานออฟฟิศ รีสอร์ทแบบมีห้องน้ำภายใน สวัสดีครับท่านผู้ชม คอนเทนเนอร์โชว์เคสมีมากกว่าตู้คอนเทนเนอร์ คลิปรีวิวนี้ผมพาท่านผู้ชมมารีวิวตู้ที่เตรียมจัดส่งที่เพชรบูรณ์นะครับทางลูกค้าสั่งผลิตไว้เป็นแบบมีห้องน้ำภายใน รายละเอียดของตู้ใบนี้มีอะไรกันบ้าง ผมพามาชมไปพร้อมกันเลยครับ ตัวตู้นะครับเป็นตู้คอนเทนเนอร์ขนาด ยี่สิบ ฟุตครับ ความกว้างอยู่ที่ สองจุดสี่สี่ เมตร นี่คือด้านกว้างครับ ยาวด้านหน้า หกจุดศูนย์หก เมตร สูง สองเมตรหกสิบ ตัวตู้นะครับเป็นตู้คอนเทนเนอร์เดิมๆนะครับขนาด ยี่สิบ ฟุต แล้วก็นำมาดัดแปลงครับ อย่างที่เห็นในภาพ มีการขัดสีเดิมออก ขัดสนิมออกนะครับ แล้วก็พ่นรองพื้น แล้วก็พ่นทับด้วยสีจริงของโครงสร้าง อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นในภาพ โครงสร้างจะเป็นสีขาว เป็นสี ที โอ เอ คริปตันครับ ตัวตู้นะครับเป็นตู้คอนเทนเนอร์เดิมๆ เป็นลอนๆอยู่แล้วนะครับ ที่เห็นด้านหน้านะครับ ก็จะมีประตูบานเปิดนะครับ อยู่ตรงกลางซึ่งฝั่งซ้ายฝั่งขวาจะเป็นห้องน้ำภายใน ลักษณะการเปิดจะเป็นประมาณนี้ครับ ก็จะมีลูกบิดของเยลหูช้าง แล้วก็นำลอนตู้เดิมติดตั้งบางใบ แล้วก็มาใส่นะครับ เป็นเฟรมให้อีกครั้งหนึ่งเพื่อความหนาแน่น และตู้ใบนี้มีบุฉนวนด้านใน เดี๋ยวผมพามาดูอีกครั้งครับ หน้าต่างครับ ด้านหน้าเป็นบานเลื่อนสลับของฮอฟเฟนพร้อมมุ้งลวดขนาดเมตรยี่สิบคูณหนึ่งเมตร พร้อมกันสาดและบางใบครับ ตัวตู้นะครับคอนเทนเนอร์จะมีตัวรูงานะครับสำหรับใช้โฟล์คลิฟต์ยกได้ แล้วก็ข้างบนสามารถใช้เฮียบนะครับเกี่ยวสลิงห้อยได้ ด้าน สองจุดสี่สี่ เมตรของตู้คอนเทนเนอร์อีกหนึ่งฝั่งตรงนี้จะเป็นประตูของตู้คอนเทนเนอร์เดิมๆนะครับ ซึ่งมีตัวล็อกสามารถเปิดปิดได้มีแผ่นเพจให้ครบนะครับตัวนี้ ด้านหลังครับจะเป็นด้าน หก เมตรอีกหนึ่งฝั่ง จะมีตำแหน่งของพัดลมดูดอากาศฮาตาริขนาด แปด นิ้วแบบมีฝาครอบนะครับ แล้วก็ อย่างที่ผมแจ้งไปตู้ใบนี้มีห้องน้ำภายในระบบท่อ floor drain ต่างๆ จะถูกออกมาด้านหลังทั้งหมดนะครับท่านผู้ชมสามารถจำน้ำด้านนี้แล้วก็ใช้งานภายในได้ทั้งหมด แล้วก็มีพัดลมดูดอากาศฮาตาริหก นิ้วในห้องน้ำ ส่วนด้าน สองจุดสี่สี่ เมตรหนึ่งฝั่งของตัวตู้ครับ จะมีตำแหน่งของ power plug ตัวผู้ตัวเมียแบบกันน้ำสำหรับต่อไฟเข้า พร้อมสาย ground นะครับ แท่ง ground ตัวนี้เราต่อ test ระบบอยู่ครับ ตัวตู้ใบนี้สีขาวแล้วก็ตัดขอบด้วยสีเทาอ่อนครับ ก็ดูค่อนข้างสวยทีเดียวเลยครับตัวนี้ นี่คือรายละเอียดภายนอกของทั้งหมดของตู้คอนเทนเนอร์ ยี่สิบ ฟุตใบนี้ครับ มาดูรายละเอียดภายในกันต่อครับ อันนี้ผมรีวิวกลางแดดนะครับ เพราะว่าตู้ใบนี้บุฉนวนนะครับ ตอนนี้ลูกค้าไปติดตั้งแอร์ครั้งหนึ่งครับ ขอปิดประตูนะครับ เพื่อกันเสียงภายนอกเข้ามา เพราะว่าตู้ใบนี้มีบุฉนวนกันความร้อนครับ อย่างที่ผมแจ้งไปการบุฉนวนกันความร้อนนะครับ ก็จะเป็นโครงสร้างเหล็กเดิมสำหรับตู้ใบนี้นะครับ ถักโครงสร้างเหล็กเสร็จแล้วเนี่ยจะบุฉนวนด้วยโฟมขาวก็คือ อี พี เอส โฟมในส่วนของผนังที่เป็นเรียบๆนะครับ แล้วก็หลังคาทั้งหมด เพราะถ้าเป็นตัวตู้คอนเทนเนอร์เดิมๆเนี่ยเขาจะเป็นลอนๆทั้งผนังและหลังคาอันนี้เราก็บุฉนวนกันความร้อน เวลาติดตั้งแอร์และเปิดแอร์ก็จะกันร้อนเก็บเสียงไม่ลามไฟเก็บความเย็นได้ นี่คือคุณสมบัติของ อี พี เอส โฟมตัวนี้ครับ รายละเอียดด้านหน้าครับ ประตูทางเข้าครับก็จะถูกบุฉนวนเหมือนกัน สวิตช์ปิดเปิดครับตรงนี้นะครับเป็นของฮาโก้ควบคุมหลอดไฟ แอล อี ดี ของ Philips จำนวนสองหลอด กับพัดลมดูดอากาศฮาตาริแปดนิ้ว test ปิดครับ test เปิดครับ ตำแหน่งของปลั๊กคู่กาวฮาโก้มีให้ตรงนี้หนึ่งชุดแล้วก็ด้านตรงนี้หนึ่งชุดนะครับ นี่คือตู้ควบคุมครับของเลเซอร์พร้อม main circuit แล้วก็ circuit ให้ครบหมดแล้ว ไล่เข้ามาครับตรงนี้นะครับอย่างที่บอกครับบุฉนวนภายในก็ผิวเรียบรอนสวยเลยนะครับเนียนๆนะฮะตัวนี้พื้นครับพื้นเป็นพื้นไม้เดิมของตู้แล้วก็ปรับพื้นอีกครั้งแล้วก็ปูทับด้วยสมาร์ทบอร์ด แล้วก็ปูทับหน้าอีกทีนะครับด้วยกระเบื้องยางลายไม้พร้อมคิ้ววัวให้นะครับรอบตู้แล้ว แล้วก็นี่คือตำแหน่งของพัดลมดูดอากาศฮาตาริขนาดแปดนิ้วหลอดไฟ แอล อี ดี Philips สองหลอดสำหรับในห้องนะครับห้องน้ำครับภายในขนาดหนึ่งเมตรห้าสิบคูณหนึ่งเมตรห้าสิบนะครับตัวนี้ ก็จะเป็นตัวนี้ให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับบุฉนวนให้ สวิตช์ปิดเปิดครับทางเข้าห้องน้ำครับก็จะเป็นของฮาโก้เหมือนกันนะครับตัวนี้ ประตูครับ ยู พี วี ซี นะครับพร้อมเกรดล่าง เปิดเข้ามาครับ นี่ห้องน้ำเมตรห้าสิบคูณเมตรห้าสิบ ตำแหน่งแรกครับเป็น ตัวกระจกเงาครับ เคาน์เตอร์ครับอ่างล้างหน้า ก๊อกครับที่ใส่กระดาษทิชชู่ ฝักบัวชำระสุขภัณฑ์ครับ ราวแขวนผ้าฝักบัวอาบน้ำที่ใส่สบู่ครับ พัดลมดูดอากาศฮาตาริขนาดหกนิ้วหลอดไฟ แอล อี ดี Philips พื้นปูกระเบื้องแกรนิโต้สามสิบคูณสามสิบปูสูงขึ้นหนึ่งแถวระบบ floor drain ต่างๆมีให้สองชุดครับคือจ้ำน้ำภายนอกเนี่ยก็สามารถใช้งานได้ที่ตู้ทันทีครับ นี่คือด้านประตูมานะครับ เรียบร้อยเลยครับห้องน้ำ ผนังนี่ก็เป็นทาสีกันเชื้อราเรียบร้อยแล้วนะครับ ใช้งานได้ยาวๆครับระบบน้ำระบบไฟพร้อมการรับประกันให้หนึ่งปีเต็มครับ นี่คือรายละเอียดภายในของตัวตู้คอนเทนเนอร์ขนาด ยี่สิบ ฟุต บุฉนวน อี พี เอส โฟมครับ การบุฉนวนนะครับของตู้คอนเทนเนอร์นะครับถ้าท่านผู้ชมเข้าใจก่อนนะครับว่าจะมีสามแบบหลักๆที่ใช้กันทั่วไปคือ บุเฉยๆนะครับก็คือกรุฝ้ากรุผนังเฉยๆไม่ได้ใส่ฉนวนส่วนตัวนี้นะครับจะมีฉนวนภายในถักโครงสร้างเหล็กและใส่โฟมด้านในแล้วก็ปิดด้วยสมาร์ทบอร์ดทำสีเคลือบเงาแบบนี้ทีและก็อีกรุ่นหนึ่งครับอย่างตู้ใบสีน้ำเงินอีกใบหนึ่งนะครับที่ท่านผู้ชมเห็นด้านนอกตัวนั้นจะพ่นโฟม พี ยู อ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับตัวนั้นจะมีการพ่นโฟม พี ยู อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็บุฉนวนแบบนี้นะครับก็คือกรุฝ้ากรุผนังอะไรให้เรียบร้อยนี่ครับขออนุญาตยกตัวอย่างใบนี้แล้วกันนะฮะอันนี้คือพ่นโฟมแล้วก็รอโฟมเซตตัวอยู่นะครับ เดี๋ยวเปิดด้านนี้ดีกว่านะฮะจะได้เห็นชัด ก็จะมีลูกค้าสั่งพ่นโฟมค่อนข้างเยอะนะครับก็คือโฟมเหลืองนะครับอย่างที่ชมเห็นนะ นี่นะครับอันนี้ก็เตรียมถักห้องน้ำ ครับผมกลับมาดูตู้ใบนี้กันครับอย่างที่ผมแจ้งไปครับสีตำแหน่งประตูหน้าต่างตำแหน่งห้องน้ำสามารถเลือกได้นะครับ จะบุฉนวนหรือไม่บุฉนวนก็แล้วแต่ความต้องการนะครับ ถ้าไม่บุฉนวนก็แนะนำทำหลังคาคลุมนะครับ ตู้จะได้ไม่ร้อนนะครับ นี่คือรายละเอียดตู้ ยี่สิบ ฟุตคอนเทนเนอร์ที่แบบมีห้องน้ำภายในแข็งแรงทนทานใช้งานได้ยาวๆครับ รายละเอียดเพิ่มเติมครับ ลูกค้าสามารถติดต่อสอบถามได้ที่ฝ่ายขายที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า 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 ห้า สาม สี่ ห้า หรือที่ LINE OA ของทางบริษัท s i Container Showcase ข้อมูลเพิ่มเติมในหน้าแรกของ ดับเบิลยู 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 ดอท คอนเทนเนอร์โชว์เคส ดอท คอม ยังไงผมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของเราด้วยครับ ขอขอบคุณคุณลูกค้าสำหรับการสั่งซื้อตู้ใบนี้และขอบคุณท่านผู้ชมสำหรับการติดตามรับชมตู้คอนเทนเนอร์ ยี่สิบ ฟุตแบบบุฉนวน อี พี เอส Foam พร้อมห้องน้ำภายใน สวัสดีครับ ขอบคุณครับ